กรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัยเป็นผู้แทนพระองค์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจังหวัดยะลาและจังหวัดปัตตานี วันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาโปรดให้พลเอกศิวะพระมรทัตกรมวังผู้ใหญ่ประจำวังสุโขทัยเป็นผู้แทนพระองค์เชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 3,000 ถุงไปมอบให้แก่ราษฎรที่ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสจังหวัดยะลาและจังหวัดปัตตานีเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและเป็นขวัญกำลังใจดังนี้ณองค์การบริหารส่วนตำบลไพรวันอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาสจัดพิธีมอบถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคจำนวน 1,000 ถุง จากนั้นผู้แทนพระองค์ลงพื้นที่ตำบลไพรวันเชิญถุงพระราชทานเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่ผู้สูงอายุจำนวน 3 ครอบครัว จังหวัดนราธิวาสเกิดสถานการณ์อุทกภัยเมื่อวันที่ 26 ถึง 29 พฤศจิกายน 2567 ครอบคลุมพื้นที่ 13 อำเภอ 77 ตำบล 591 หมู่บ้าน ราษฎรได้รับผลกระทบ 98,127 ครัวเรือน มีผู้เสียชีวิต 4 คน ปัจจุบันสถานการณ์คลี่คลายเข้าสู่ภาวะปกติทุกพื้นที่แล้ว